สวัสดีครับเซฟ ไซสวัสดิ์นะครับ วันนี้เซฟอยู่กับ Mint Magazine ในคอลัมน์ Mint Eco นะครับ ซึ่งตอนนี้เซฟอยู่ที่โซน ecotopia siam discovery ชั้น 3 นะครับ ซึ่งโซนนี้เนี่ยก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมที่จะทำให้ทุกคนขยับเข้ามาใกล้กับความ Eco Friendly นะครับ ซึ่งทาง ecotopia เนี่ยตอนนี้ได้จัดเตรียมเซต Eco Life Starter Pack นะครับที่จะทำให้ทุกคนได้ร่วมกิจกรรมกับตัวเซฟเองกฎกติกาเป็นยังไง รอติดตามชมกันนะครับ ขอตัวไปถ่าย Fashion เซตก่อนนะครับบ๊ายบาย ตอนนี้เซฟก็ถ่าย Fashion เสร็จแล้วนะครับ สามารถติดตามได้ในคอลัมน์ Mint Eco ใน Mint Magazine Volume 3 ติดตามกันได้นะครับ แล้วก็ตามสัญญานะครับ เดี๋ยวเซฟจะพาไปช็อปที่ ecotopia นะครับ ซึ่งที่นี่ก็แบ่งออกเป็น 8 โซนด้วยกัน มีโซนอะไรกันบ้างตามมาครับผม ก็เริ่มจากโซนแรกเลยนะครับ โซน hygienic นะครับ ก็จะเกี่ยวกับของใช้ทั่วไปนะครับ ของใช้ต่างๆ อย่างเช่นขวดน้ำกล่องพลาสติกนะครับ พวกหลอดอย่างเงี้ยครับ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆ ก็สามารถช่วยลด single use พลาสติกลงได้ครับ นอกจากนี้นะครับ ที่นี่ก็ยังมีพวกอุปกรณ์ทำความสะอาดที่ปลอดสารเคมีนะครับ เพราะในชีวิตประจำวันเราก็จะเจอแต่สารเคมีต่างๆเนาะ อันนี้ก็สามารถช่วยลดปริมาณสารเคมี เพราะนี่เป็นออร์แกนิกทุกอย่างครับ โซนต่อไปนะครับก็จะเป็นโซน Zero Waste โซนนี้ก็จะเกี่ยวกับการนำขวดจากบ้านมาเติมเพื่อการลดการใช้พลาสติกนะครับเราสามารถเติมอะไรได้บ้างเดี๋ยวไปดูข้างในกันนะครับ ครับที่นี่ก็จะมีเป็นพวกแชมพูนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็น shower gel นะครับหรือครีมอาบน้ำซึ่งผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนะครับจะมาจากธรรมชาตินะครับก็จะเป็นออร์แกนิกทุกอย่างเลย ต่อมานะครับเรียกว่าโซน green นะครับว่ากันด้วยเรื่องของต้นไม้แต่ว่าทุกคนเนี่ยก็ชอบต้นไม้ไม่แพ้เซฟหรอกเพราะทุกคนก็รู้เนาะว่าต้นไม้เนี่ยสามารถฟอกอากาศได้และเวลาทุกคนเล่นมือถือเล่นคอมต้นไม้นี่ก็สามารถช่วยผ่อนคลายสายตาได้นะครับเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันครับ เราก็อยู่ที่โซน Beautiful นะครับ ซึ่งโซนนี้เนี่ยก็จะเกี่ยวกับสกินแคร์แล้วก็ผลิตภัณฑ์ beauty ต่างๆ ที่ทาง ecotopia เนี่ยได้คัดสรรมาอย่างดีครับ เน้นธรรมชาติไม่ทดลองกับสัตว์นะครับ แล้วซึ่งใครจำได้เนี่ยปีที่แล้วเนี่ยเซฟก็เคยมาเวิร์กช็อปที่นี่เซฟว่าผลิตภัณฑ์หลายตัวน่าสนใจมาก ถือว่าออร์แกนิกสกินแคร์เนี่ยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เราสามารถลดปริมาณสารเคมีที่เราใช้ในทุกๆวันได้นะครับเซฟว่าอันนี้น่าสนใจที่สุดละ ตอนนี้เราก็อยู่ในโซน healthy นะครับ ซึ่งอีกหน่อยเนี่ยเขาก็จะนำอาหาร healthy เนี่ยมาวางจำหน่ายในอนาคตนะครับ แต่ตอนนี้ใครว่างๆก็สามารถแวะมาทานกาแฟสูตร light ซึ่งใส่ในภาชนะที่สามารถย่อยสลายได้ตามธรรมชาตินะครับ ต่อไปก็คือโซนคายนะครับ ที่เน้นงานด้านฝีมือภูมิปัญญาชาวบ้าน คืนรายได้ให้กับชุมชนห่างไกลนะครับ ผ่านร้านภูฟ้าและก็ดอยตุงนะครับ ไปดูข้างในครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่โซนสไตลิสต์นะครับ ร้านนี้ก็จะเป็นการรวมเสื้อผ้าที่ทำจากวัสดุที่ดีต่อโลกนะครับ อย่างเช่นผ้าฝ้ายออร์แกนิก หรือการนำเศษผ้าเนี่ยมาตัดเย็บใหม่ เป็นการช่วยลดปริมาณการใช้สารเคมีและการใช้น้ำการผลิตเสื้อผ้าใหม่ครับ มีอะไรกันบ้างข้างในเลยครับ ครับโซนสุดท้ายแล้วนะครับ โซนนี้เรียกว่าโซน Upcycle นะครับ เป็นโซนที่ขยะได้คืนชีพมาเป็นสินค้า Lifestyle และก็ Fashion นะครับ นี่เต็มไปหมดเลย ไปดูไหมว่ามีอะไรบ้าง ครับ ตอนนี้เราก็เดินกันครบ 8 โซนกันแล้วนะครับ ซึ่งการรักโลกเนี่ยมันมีหลายวิธีมากๆ แต่เซฟเชื่อว่าทุกคนเนี่ยเห็นความสำคัญของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอยู่แล้ว ซึ่งถ้าใครยังเริ่มต้นไม่ได้เนี่ย ecotopia และ Mint Eco เนี่ยได้จัดเตรียม Eco Life Starter Pack มาให้แล้ว ซึ่งถ้าใครมีเซตนี้เนี่ยก็สามารถเริ่มวิถีชีวิตแบบ Eco Friendly ได้เลย ซึ่งข้างในมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราไปแกะกันดู ครับนี่อะไรครับนี่ก็คือ Eco Life Starter Pack นะครับ อันนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นถุงกระดาษธรรมดานะ แต่มันแข็งแรงมากใช้ได้หลายรอบด้วย ไอเทมแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นกล่องซิลิโคนพร้อมฝาปิดนะครับ อันนี้ความเก๋ของมันก็คือ นี่สามารถพับเก็บได้ครับ ประหยัดพื้นที่ในการจัดเก็บนะครับ แล้วก็พกพาสะดวกสะดวก นี่แบบละต่อไปนะครับก็จะเป็นแก้วน้ำซิลิโคนของ Stojo นะครับ อันนี้มาในทีมเดียวกันเลย สามารถพับเก็บได้ แค่ถอดนี่แล้วก็ ชิ้นต่อไปเลยนะครับ นี่มาให้ทายดีกว่า คืออะไรนะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเลยนะครับหลอดซิลิโคน ชิ้นต่อไปนะครับ นี่ไม่ใช่เครื่องเขียนนะ แต่เป็นเซ็ตช้อนส้อมหลอดตะเกียบแบบพกพานะครับ แล้วก็นี่มีที่ขัดหลอดให้ด้วย กินอิ่มแล้วก็ต้องนี่เลย ก็ต้องล้างจานสิ น้ำยาล้างจานไร้สารเคมีนะครับ ถ้าทานเสร็จก็ต้องมีเศษอาหารนะครับ นี่เลยถุงขยะแบบย่อยสลายเองได้ครับ เวลาที่ทานอาหารไม่หมดนะครับ แทนที่จะใช้พลาสติก wrap เราจะใช้นี่ Beeswax Wrap ซึ่งอันเนี้ยสามารถนำมาใช้ใหม่ได้แค่ล้างน้ำอุ่นครับ ต่อไปนะครับ สายปิ้งย่างห้ามพลาดเลยนะครับ นี่น้ำยากำจัดกลิ่นนะครับ ถ้าเวลาใครกินอะไรที่มันเกี่ยวกับควันนะเนาะ อันเนี้ยช่วยได้ 99.99% เลยครับผม ชิ้นต่อไปนะครับก็จะเป็นผ้าเย็นแบบใช้ใหม่ได้นะครับ เราเอาผ้าเนี่ยไปชุบน้ำใช่ไหม ซึ่งไอ้ผ้าตัวเนี้ยมันสามารถกักเก็บความเย็นได้นานถึง 2 ชั่วโมงเลยนะครับ เวลาใครที่แบบออกกำลังกายอย่างเงี้ย อันนี้ก็ตอบโจทย์เลยครับ ชิ้นต่อไปนะครับ นี่เลย ปากกากับสมุดพิเศษนะครับ พิเศษยังไง เพราะสมุดเล่มนี้เมื่อใช้เสร็จแล้ว เราก็เอามาฉีกรดน้ำต้นไม้ก็จะงอกออกมาครับ Amazing ไหมล่ะ หลังเสร็จเนี่ยเซฟก็จะไปซื้อสักเล่มหนึ่งครับสำหรับ 50 คนแรกนะครับ ที่ซื้อ Eco Life Starter Pack นะครับ จะได้รับสิทธิ์มาเวิร์กช็อปกับผมเองนะครับ ซึ่งมันคุ้มมาก ๆ เลย เพราะว่าสินค้าทั้งหมดเนี่ยมีมูลค่าเท่านี้ แล้วก็ได้รับ gift voucher เท่านี้ ซึ่งจ่ายเพียงเท่านี้ครับผม และยังได้เวิร์กช็อปกับผมนะครับ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถติดตามได้ที่ Mint Magazine และก็ ecotopia ครับ และอย่าลืมกด Follow และ Subscribe Mint Magazine ทุกช่องทางเลยนะครับ จะได้ไม่พลาดกิจกรรมใหม่ๆ หรือข่าวสารใหม่ๆนะครับ ส่วนวันนี้เซฟขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันครับผม